คุณผู้ชมคะสมใจบอสนกจนได้นะคะพี่น้องหลังจากที่เมื่อมือปิดวงค่ะของหมอลำเสียงวิหกนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็มีการดราม่าเกิดขึ้นนะคะก็คือบอสนกเนี่ยมีข่าวแบบว่าเออทำไมไปด่าน้องอ๊ะอายออกสื่อไปสอนลูกออกสื่อแบบนั้นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเหตุให้บอสนกเนี่ยถึงกับอดบ่ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะก็วันนั้นนะคะคุณผู้ชมต้องขอย้อนกลับไปก่อนเนาะค่ะเมื่อด้านหน้าน้องอ๊ะอายมีการแสดงบนเวทีเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วน้องอ่ะรู้สึกว่าจะพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะคุณผู้ชมคะและการน้องเนี่ยอายุยังบ่หลายนะคะพี่น้องคะแล้วน้องยังเป็นเด็กอยู่นะคะประสบการณ์การทำงานก็ยังไม่เยอะนะคะคุณผู้ชมคะน้องอาจสิบ่ทันได้รู้เรื่องหลายๆเรื่องนะคะพี่น้องคะในการทำการแสดงนะคะแต่ว่าบอสนกเนี่ยก็สอนตลอดนะคะคุณผู้ชมคะบอสนกแน่ยานูแน่นะคะพี่น้องคะก็คือสอนแล้วก็บอกน้องอ๊ะอายตลอดค่ะแต่ว่าล่าสุดนี้นะคะเกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันขึ้นนะคะพี่น้องคะเพราะว่าน้องอ๊ะอายเนี่ยมีการแบบว่าขึ้นไปร้องเพลงนี่แหละค่ะพี่น้องคะแล้วบอสนกเนี่ยถึงกับลั่นวาจาออกมาว่าถ้าไม่พร้อมไม่ต้องมาขึ้นเวทีนะคะน้องมีการแบบว่าร้องเพลงติดๆขัดๆนะคะน้องเหตุงานใดบ่เต็มที่ค่ะพี่น้องคะเนื่องจากว่าด้วยหลายๆอย่างนะคะพี่น้องพักผ่อนไม่เพียงพอบ้างแหละแล้วก็กำลังใจของน้องด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเหตุให้มื้อนั้นนะคะบอสนกนะคะถึงกับต้องปล่อยออกมาค่ะคุณผู้ชมคะถึงกับต้องลั่นวาจาออกมาว่าเนี่ยถ้าไม่พร้อมไม่ต้องมาขึ้นเวทีพ่ออยากให้ลูกเนี่ยเป็นศิลปินที่ออกมาแล้วแบบว่ามีคุณภาพนะคะคุณผู้ชมคะคันบ่พร้อมให้บอกพ่อนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เลยเห็นให้หลายๆคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะมองไปประเด็นว่าเป็นหยังคือไปสอนลูกออกสื่อเป็นหยังคือไปสอนลูกออกข่าวแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้องนี่นะคะแต่ว่าทางบอสนกเองนะคะกับว่าได้ติดใจอีหยังก็คือบอกทุกคนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือประกาศบอกทุกคนเลยว่าบ่ต้องมาโอลูกผมนะคะลูกผมผมสอนเองนะคะผมทำเองนะคะสำหรับลูกของบอสนกแล้วนะคะก็คือน้องอ๊ะอายนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะก็คือบอสนกสิเป็นคนสอนเองก็คือหลายๆคนก็คือสิเห็นน้องอ๊ะอายอ่าเปลี่ยนไปนะคะหรือว่าน้องอาจจะหลงละเริงไปหรือเปล่านะคะช่วงนี้นะคะพี่น้องค่ะบอสนกก็เลยบอกว่าทำไมลูกผมเป็นแบบนี้นะคะก็ย้อนว่าพวกคุณทั้งหลายนะคะพี่น้องคะเพราะพวกคุณทั้งหลายนี่แหละที่ทำให้ลูกของผมเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะบ่ต้องมาโอลูกผมเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะบ่ต้องมาโอบ่ต้องมาสอนลูกผมลูกผมผมลูกผมผมเลี้ยงเองผมอยากให้เป็นหมาบ้านบ่แม่นหมาปอมนะคะพี่น้องคะนี่แหละค่ะเป็นคำบอกจากปากบอสนกนะคะพี่น้องคะแล้วก็บอกให้น้องอ๊ะอายนี่ฟังพ่อนะคะฟังพ่อนะคะน้องอ๊ะอายแล้วก็มื้อนั้นนะคะสถานการณ์ตอนนั้นคือทุกคนเงียบนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็มีการปล่อยโฮกันออกกลางงานเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นบอสนกยานูค่ะพี่น้องค่ะน้องอ๊ะอายแล้วก็ศิลปินอีกหลายๆท่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะถึงกับต้องปล่อยโฮกลางงานเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าเรื่องนี้นะคะกำลังจะไปเป็นประเด็นหลายช่องกันเลยทีเดียวค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าบอสนกเองเนี่ยก็บ่ได้แบบว่าอยากให้ทัวร์ไปลงลูกนะคะพี่น้องค่ะก็คือล่าสุดนี้นะคะคนไปด่าบอสนกเยอะมากๆนะคะบอสนกก็เลยได้ออกมาว่าว่าสมใจแล้วนะคะพี่น้องคะสมใจแล้วนะคะที่คนมาด่าพ่อดีกว่าให้ไปด่าลูกนะคะพี่น้องคะ นี่พ่อบอกเพราะว่าพ่อรัก พ่ออยากให้ลูกมาเฮ็ดงานแทนพ่อได้นะคะ พ่ออยากให้ลูกโตไปเป็นศิลปินที่มีคุณภาพอยู่บนเวทีของเสียงวิหคนี่แหละค่ะ คือความหวังของบอสนกนะคะ ก็เลยต้องสอนน้องอ๊ะอายแบบนี้ คันบ่พร้อมกะบอกพ่อบ่ต้องขึ้นเวทีนะคะ ถ้าขึ้นมาบนเวทีต้องเฮ็ดการแสดงให้มันเต็มที่ ให้คุณผู้ชมให้ เอฟ ซี แม่ๆทั้งหลายเนี่ยให้เบิ่งได้เต็มที่ ถ้าบ่พร้อมให้บอก บ่แม่นว่าให้เฮ็ดแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะบอสนกก็ได้สอนลูกในมื้อนั้นนะคะพี่น้องเฮ็ดให้หลายๆคนได้ออกมาเว้าค่ะ ทางผู้จัดการแพรวธิดานะคะคุณผู้ชมค่ะก็ได้ออกมาเว้าคือกันค่ะว่า เด็กก็เหมือนน้ำที่ถูกกรองคำสอนและประสบการณ์ก็เหมือน ก็เหมือนชั้นกรองแต่ละชั้นกว่าจะได้น้ำที่ดี มีคุณภาพบริสุทธิ์กินได้ เด็กไม่ถูกสอนก็เหมือนน้ำไม่ถูกกรองค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นผู้จัดผู้จัดการแพรวธิดานะคะคุณผู้ชมค่ะและบอสนุนะคะก็ได้แชร์โพสต์นี้ออกไปค่ะพี่น้องแล้วก็บอกว่าถูกต้องจ้าสอนซ้ำนี่อย่าพากับมีปัญหาเด้อคือพ่อข่อยแต่น้อยพ่อข่อยตีจนขาลายผุนตัวจังใดใหญ่มาดีปานนี้ว่าซั่นว่าพี่น้องค่ะก็สมควรเร นี่ละค่ะเป็นอย่างคือหลายคนบอกว่ามันเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะคะเพราะว่าบอสนกเองนะคะก็ได้ออกมาพูดว่ามันสมควรแล้วนะคะสมความตั้งใจพี่น้องคะเห็นคนด่าพ่อดีกว่าไปด่าลูก ถ้าพ่อไม่พูดในคืนนั้นไม่รู้ตื่นเช้ามาลูกจะเจอคำด่าดราม่าอะไรบ้างในตอตอคนรอซ้ำเติมลูกก็เยอะคนเป็นพ่อย่อมเป็นผู้ร้ายเพื่อปกป้องลูกเพราะเป็นเด็กสมควรได้รับคำแนะนำคำสั่งสอนไม่ใช่คำบูลลี่คำด่าจากชาวเน็ตค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะเป็นคำว่าของบอสนกนะคะที่บอกว่าสมควรแล้วแหละให้คนมาด่าพ่อเลยนะคะดีกว่าไปด่าลูกลูกกะสิท้อใจถดถอยนะคะเพราะว่าน้องอาอายหลังจากที่มือนั้นนะคะน้องอาอายก็ได้พูดแบบว่าผิดพลาดได้เหตุผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงนะคะพี่น้องคะแล้วมีแบบว่ามาโพสต์ว่าเออน้องเนี่ยนอนบ่หลับนะคะพี่น้องค่ะเออหลายๆคนก็เป็นห่วงนะคะ เอฟ ซี หลายๆท่านก็เป็นห่วงรวมถึงพ่อนกเองก็ยังเป็นห่วงน้องอาอายนะคะคุณผู้ชมค่ะบ่อยากให้ทัวร์ไปลงน้องอาอายเนาะค่ะไม่อยากให้คนไปด่าไปว่าน้องอาอายนะคะคุณผู้ชมให้มาด่าพ่อพี่ละนี่มันถูกต้องสมความตั้งใจแล้วนะคะไม่ต้องไปด่าลูกของผมลูกผมผมจัดการเองได้คือจังบอสนกว่านะคะพี่น้องค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องอาอายนะคะหวังว่าน้องอาอายคงสิเข้าใจในสิ่งที่พ่อเว้านะคะพี่น้อง ก็คือบอสนกเนี่ยคือได้สอนน้องอาอายไปเบิดแล้วหวังว่าน้องอาอายคงสิเข้าใจแล้วก็พยายามเฮ็ดโตให้มันดีขึ้นนะคะด้วยประสบการณ์น้องก็ยังไม่เยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะน้องก็มีทั้งเรียนทั้งเฮ็ดงานเนาะค่ะแล้วก็อีกหลายๆอย่างน้องพักผ่อนไม่เพียงพอธรรมดานะคะน้องก็ยังเป็นเด็กอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะหลายๆอย่างน้องก็ต้องยังเรียนรู้ใหม่หลายๆอย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าใจน้องนะคะเข้าใจน้องอาอายนะคะเข้าใจความรู้สึกน้องอาอายเข้าใจความรู้สึกบอสนกนะคะคุณผู้ชมค่ะบอสนกนี่ก็คือพยายามสอนลูกทุกมื้อนะคะพยายามสอนลูกตลอดนะคะอยากให้ลูกนะคะโตไปเป็นศิลปินที่มีคุณภาพเพื่อในอนาคตนะคะได้ดูแลบอสนกได้ดูแลวงนะคะแทนบอสนกนะคะพี่น้องคะนี่แหละค่ะสิ่งที่บอสนกหวังไว้นะคะพี่น้องแล้วก็ทางน้องอาอายเองเนี่ยก็คือ ทำผิดพลาดไปแล้วนะคะ ก็แค่แก้ไขใหม่นะคะ ก็แค่นั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็คือเข้าใจน้องอาอายเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะบ่มีผู้ใดที่ไปว่าน้องอาอายขนาดนั้นหรอกค่ะ ก็แค่ติเตือนบางครั้งนะคะ ว่าอย่าให้น้องอาอายหลงระเริงนะคะ อย่ามัวเมากับสิ่งอีหยังที่ อ่ากับสื่อกับอีหยังต่างๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะกะหลายๆคนก็บอกแบบนี้รวมถึงพ่อนกเองนะคะพี่น้องค่ะก็ได้บอกน้องอายเออสื่อเนี่ยมันดังไปแล้วเนี่ยมันมันก็ไม่ได้ดีอะไรกับเรานะ อะไรอย่างนี้เนาะค่ะพี่น้องก็สอนลูกได้ดีดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องอาอายสู้ต่อไปค่ะพี่น้องต่อไปนะคะจะได้เจอกับอาอายสกุณาพรนะคะ ในรูปแบบร่าเริงเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมคะสั่งเสียงหัวเราะสั่ง entertain ให้ทุกคนเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะเจอกับอาอายสกุณาพรเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็ขอให้น้องปรับตัว ปรับความคิดปรับหลายๆอย่างทัศนคติหลายๆอย่างก่อนแล้วกันนะคะ ให้เวลาน้องจักหน้อยเนาะค่ะพี่น้องคะน้องยังเด็กอยู่นะคะ ควรให้น้องปรับให้เวลาน้องสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะดีขึ้นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนอ่า เอฟ ซี หรือชาวเน็ตที่ไปด่าไผนี่กะทางบอสนกเองนะคะ เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่เพิ่นเข้าใจนะคะ พี่น้องขาเพิ่นก็บ่ได้สนใจอีหยังนะคะ แต่ว่าบอสนกเองก็เข้าใจว่าไม่อยากให้คนไปด่าน้องอาอายนะคะคุณผู้ชมขาสงสารน้องอาอายเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะคุณผู้ชมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องอาอายนะคะ แล้วก็บอสนกด้วยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ